ไปให้คีโมมาค่ะ กินข้าวไม่ได้ทำยังไงดีคะ น้องนุ่มๆบอกเลยว่าเป็นปัญหาหนักและปัญหาใหญ่เนาะที่จะต้องการแก้ไขแบบเร่งด่วนเลย เพราะว่าถ้าพี่ๆปล่อยให้ตัวเองกินไม่ได้ไปเรื่อยๆ จะทำให้เม็ดเลือดขาวต่ำเนาะแล้วก็โดนหยุดการรักษากลางคันค่ะ ทีนี้วิธีแก้ของน้องนุ่มๆคือ กินเจ้าไฮฟู้ดก่อนเลยไฮฟู้ดของน้องนุ่มๆเป็นผงผักผลไม้5สี18 ชนิด ความพิเศษของเขาคือเขามีผลไม้ตระกูลเบอร์รี่เนาะอาซาอิเบอร์รี่โกจิเบอร์รี่แบล็คเบอร์รี่นะคะ3เบอร์รี่นี้นะ นอกจากจะช่วยต้านมอมาแล้วนะ ยังช่วยในเรื่องการเปิดตุ่มรับรสด้วยค่ะ เลยทำให้พี่ๆเนี่ยหลาย ๆ ท่านบอกว่าหูพอไปกินเนาะ2-3 วันแรก กินข้าวได้เลยน้องนุ่มๆ จากวันที่มาเจอน้องนุ่มเนี่ยบ่นใหญ่เลย บอกว่ากินไม่ได้ ตอนนี้กินแซบเลยก๋วยเตี๋ยว2ชามมั่งแหละข้าวมันไก่ข้าวหมูกรอบนะ น้ำขนมเค้กกินได้หมดเลยนะ แล้วก็ไปหาอาจารย์หมอบอกว่าอาจารย์หมอบอกชม แบบค่าแลบผ่านเลยไปทำอะไรมาก็เจ้าตัวนี้เลยค่ะ แถมกินแล้วหอมอร่อยสดชื่นทานง่ายนะคะ แล้วก็ทำให้เราเนี่ยได้รับวิตามินครบจบในซองเดียวเลย เพราะว่า1ซองทดแทนการกินผักผลไม้สลัด2ชามใหญ่ๆทำให้ค่าแลบผ่านสดชื่นมีเรี่ยวมีแรงนะคะ ใครยังไม่มีนะคะ พิมพ์คำว่าสนใจใต้คลิปนี้เลยค่ะ เดี๋ยวส่งโปรโมชั่นไฮฟู้ดเด็ดๆไปในกล่องข้อความให้เลือกค่ะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย